กราบสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่านครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องราวตำรานกเขาใหญ่ ทรายนอนเดี่ยว เพื่อนๆเคยได้ฟังบ้างไหมหรือว่าเคยได้ยินบ้างไหมนะครับ ตำรานี้นะครับ เพื่อนๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนอยากได้ไหม ผมจะมาแนะนำให้นกที่ว่า เป็นเมตตามหานิยมคนรักคนหลง หรือเป็นมหาอุดป้องกัน ศัตรูผู้ร้าย ป้องกันภัยทั้งปวงป้องกัน อุบัติเหตุทั้งปวง คือแบบนี้นะครับ นกคูเดี่ยวเขาเรียกนะครับหรือว่าทรายนอนเดี่ยวนี่ตำรานี้ นก จะชอบอยู่ตัวเดียวนะครับไม่เข้าฝูง ขันอยู่ตัวเดียวนะครับ ไม่เข้าหากลุ่มเข้าไปก็เข้าไปนิดหน่อยนะครับ บินเข้าไปหาเพื่อนเก่งกว่าเพื่อนคือว่าไปจิกเพื่อนไปตีเพื่อนพอเพื่อน กลัวแล้วก็หนีจำเป็นต้องได้อยู่ตัวเดียว เพราะว่าเพราะว่าจะไปจิกเพื่อน ผมเคยเห็นมา ก็ก็ตรงกับในตำราที่เคยอ่านมานะครับคือแบบนี้นะครับมีอยู่สามประเภทนะครับ คำว่า นกคูเดี่ยวหรือทรายนอนเดี่ยวนะครับ ต้องให้เสียงขัน ท่าขันนะครับ ให้ขันอย่างเดียวนะครับ ไม่มีเรียกไม่มีคูนะครับ แต่ถ้าเรียกให้เรียกอย่างเดียว ไม่ขันและก็ไม่คูนะครับจะเรียกอย่างเดียว เหมือนกับว่ากุกกู้กู้กุกนี่ขันอย่างเดียวนะครับถ้าเรียกก็คือกุกกุกกู้นะครับอันนี้เรียกถ้าว่าคูก็คือกุกกู้กุกกู้ใช่ไหมครับถ้าคูก็ต้องให้คูอย่างเดียว ไม่มีขันไม่ไม่มีเรียก เวลาเราไปแขนไปอะไรก็แล้วแต่ คูอย่างเดียวเลยถ้าขันบางตัวก็จะขันอย่างเดียว จะมีสามแบบที่ผมแนะนำให้ถ้าว่ามีและเก็บไว้ได้เลย นะครับเป็นของดีเป็นมหาอุดนะครับก็เรียกทรายนอนเดี่ยวแต่ว่า มีข้อแม้นะครับมีข้อปฏิบัตินิดหน่อยนะครับ ที่ควรระวังมีข้อดีและมีข้อเสียนกประเภทนี้ถ้าว่าใครยังไม่รู้นะครับ หนึ่งนะครับ อย่าเอานกไป จับคู่ผสมคู่นะครับหรือผสมพันธุ์ให้รวมกันอยู่กับตัวเมีย อันนี้อันนี้อย่าเด็ดขาดนะครับข้อปฏิบัตินกประเภทนี้ ถ้าเราเอาไปผสมแล้ว เรา จะเป็นบ้านะครับ หรือว่า สติแตกหรือว่าจะเกิดอุบัติเหตุ คือผิดนะครับนกที่ว่าขู่เดี่ยวนี้คือร้ายกาจนะครับ หรือขันเดี่ยวหรือว่าเรียกเดี่ยวคือร้ายกาจนะครับมีข้อดีและมีข้อเสียถ้าเราไม่อยากจะเลี้ยงแล้วเราปล่อยเลยนะครับ คือมาแนะนำไว้นะครับคือมาแนะนำให้แนวทางไว้เผื่อมีคนมีนะครับเผื่อมีคนได้ อย่าเอาไปผสมพันธุ์ อายุจะสั้นนะครับ ในตำรากล่าวไว้ถ้าว่าเราเลี้ยงไว้เลยนะครับ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็แล้วแต่ถ้าไล่นะครับ ถ้าเป็นตัวเมียก็อย่าเอาไปผสมกับตัวผู้ถ้าเป็นตัวผู้ก็อย่าเอาไปผสมกับตัวเมีย คือว่าเรานั่นจะเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยคนรักคนหลงไปที่ไหนจะมีคนนับหน้าถือตานะครับ จะมีคนรักใคร่นะครับส่วนมากนี้มหานิยมนี้สุดยอดนะครับนกประเภทนี้ถ้าเราเลี้ยงไว้แล้วในบ้านนะครับ คนที่จะมาว่านเราเยอะนะเพื่อนฝูงอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าแขนไม่ทางขึ้นบันได นกนี้ต้องแขนขึ้นทางบันไดเท่านั้นนะครับ คนจะขึ้นมานะครับเจ้านายจะรู้จักเราหรือว่าเราจะมีหน้ามีตา อันนี้ผมยังไม่เคยได้นะครับเคยเคยได้ยินอยู่ แต่ไม่แน่นะครับมีมีอยู่ตัวหนึ่ง ที่ผมสังเกตเห็นนกผมนะครับแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่าจะใช่ไหม คือมีครูอย่างเดียวครับไม่เคยขัน ยังไม่เคยเรียกผมยังไม่เคยได้ยินนี่ผมสงสัยนะครับ ว่าจะตรงกับตำราบ้างไหมนี่ อันนี้ผม ทีนี้ผมไปจับปล่อยใส่กรงใหญ่นะครับ ผมก็เลยแยกออกไว้ทีนี้นะครับไปรวมกันไว้สามตัวนะครับตอนเย็นนะครับ ทีนี้ผมสงสัยว่าไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงครูไม่ได้ยินเสียงขันอะไรเลยตั้งแต่เลี้ยงมานะครับ มีแต่ครูนะครับคือครูใส่อย่างเดียวไม่ได้เอาเข้าหาเพื่อน มีแต่จะจิกเพื่อนตีเพื่อนอย่างเดียวผมก็เลยแยกออกนะครับ คลิปนี้เผื่อจะเป็นแนวทางนะครับเผื่อว่ามีคนได้นะครับ ยังไงดูคลิปนี้แล้วเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับกับสวัสดีครับผม